รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
DOU คือเพื่อนแท้ทุกอย่างที่ DOU นั้นยังคงรักไม่คุณค้นหาเพียงแค่หนึ่งล้านอีกไม่ช้า นานโลกก็จะสุขสันต์อัศจรรย์ได้ล้านคนดวงใจ หากคุณกำลังค้นหาบางสิ่งที่คุณนั้นต้องการกำหนดชะตาชีวิตของคุณเองเมื่อเวลาผ่านไปหนทางจะดีหรือร้ายที่ได้เจอเพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่านี้พวกเราก็คงต้องก้าวเดิน เรา DOU ขอเชิญทุกท่านก้าวเดินไปพร้อมกันมาร่วมสานฝันสิ่งนั้นที่คุณต้องการวันนี้จะเป็นอย่างไรขอเพียงมั่นใจและเดินไปด้วยกันและในไม่ช้าคุณจะสุขใจสมปรารถนา มาพลิกฝันชีวิตนี้ให้สุขีทุกเวลาพระบรมศาสดาทรงแสดงไว้ให้เราได้เรียนรู้หลักธรรมะและ DOU จะคอยรักษา จะดำรงศาสนาศาสตร์ที่ล้ำเลอค่ามีหลากหลายหลักวิชาที่เราอยากต้องเรียนรู้กันไป สิ่งนี้ที่คุณกำลังต้องการ DOU คือเพื่อนแท้ทุกอย่างที่ DOU นั้นยังคงรักไม่คุณค้นหาเพียงแค่หนึ่งล้านอีกไม่ช้า นานโลกก็จะสุขสันต์อัศจรรย์ได้ล้านคนดวงใจ
ดีค่ะตามเส้นทางตามรอยมหาปูชนียาจารย์นะคะ จากที่เราเป็นคนวัดนะคะเราเข้าวัดมานานเนี่ยแล้วเราเรียนหนังสือเล่มนี้นะคะเราก็นึกว่าเรารู้หมดแล้วแต่พอจริงๆเราได้มาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะคะเริ่มตั้งแต่การขึ้นรถจากวัดพระธรรมกายมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะมาเดินตามรอยมหาปูชนียาจารย์ตามเส้นทางต่างๆทำให้เรารู้ประวัติของมหาปูชนียาจารย์ชัดขึ้นนะคะแล้วก็ละเอียดขึ้นทำให้เราซาบซึ้งว่าบ้านหลวงปู่เป็นยังไงแต่เดิมเนี่ยเราแค่อ่านหนังสือนะคะแต่พอมางานนี้เราได้เห็นถึง มโนปณิธานเห็นอะไรหลายๆอย่างของหลวงปู่นะคะแล้วก็เห็นว่าการกว่าที่จะรวบรวมพื้นที่มาสร้างมหาวิหารหลวงปู่เนี่ยลำบากยากเย็นขนาดไหน
DOU ขอเชิญทุกท่านก้าวเดินไปพร้อมกันมาร่วมสานฝันสิ่งนั้นที่คุณต้องการวันนี้จะเป็นอย่างไรขอเพียงมั่นใจและเดินไปด้วยกันและในไม่ช้าคุณจะสุขใจสมปรารถนา